มันขี้โกหก อันแน่แปลกๆละสิงงงงงผมอยู่เมืองนอกนะเนี่ยตอนเนี้ย
บรรยากาศกี่องศาครับ
เออตอนนี้ประมาณร้อนละอุเลยอะ
ไม่ ร้อน
โคตรร้อนแต่แบบใส่ไอ้นี่มาเต็มที่เลย ตอนนี้ผมอยู่พัทยา
อยู่พัทยาใส่ชุดกันหนาวเลยนะ โอ้โห
เดี๋ยว
ประเทศไทยหิมะตกอ่ะเนี่ย นี่มันเรื่องไง
โต้ ไปบอกเขาทำไมว่าอยู่พัทยา ตอนนี้ผมอยู่พัทยา
อยู่
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เมืองน้ำแข็ง น้ำแข็งอยู่ไหนเนี่ยฮะ เดินเข้ามาสิ เดี๋ยวเราจะแบบเราจะเป็นไกด์ทัวร์จีนเองตามมาโชว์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 ชี่ยอ เดี๋ยวเราย้ำอีกทีมะ ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะครับเพื่อนๆ ที่เมืองน้ำแข็ง ซึ่งไม่มีน้ำแข็ง
แล้วก็ใส่ชุดกันหนาวมาเต็มที่
ใช่เราใส่เต็มที่ เพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในตอนขั้นตอนปรับสภาพแล้วครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปทาง เพื่อนๆ เราได้เข้ามาแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ย ประติมากรรมน้ำแข็งจริงๆแล้วอ่ะ
คุณต่อครับ ผมอยากให้คุณเอาลิ้นไปแตะ
ฮะ
ผมอยากให้คุณเอาลิ้นไปแตะน้ำแข็งครับ
หรอ นะ
อร่อยไหมฮะ
ทำไมมันขมๆมา
จะบ้าใครเขาแตะกันครับคุณ
เอาหรอเขาไม่ได้แตกกันหรอ
ผม ผมแซวคุณเล่น
แล้วคุณให้ผมแตกทำไม
ผมนึกว่าคุณจะไม่ทำไง น้องครับ น้อง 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 น้อง
เฮ้ยรู้ปะ
น้องน้อง น้อง
ฮะ
อนุสาวรีย์เท่าไหร่
ผมไม่ใช่โชเฟอร์ มันไปไม่ได้
อะไรมันไปไม่ได้ฮะ
ไอ้คันขับมันหักไปข้างนึงอ่ะ
ไหน
เนี่ย
เอาหายไปไหนข้างนึงเนี่ย
หักไปข้างนึงอ่ะ
แล้วมันจะเลี้ยวยังไงเนี่ย
ไม่ผมอยากรู้ว่ามันไม่ละลายเหรอ
อ๋อบรรยากาศมันลบสิบห้าองศาครับ น้ำแข็งไม่ละลายฮะ
อ๋อ
แต่ตัวจะหนาวจะตาย
เราอาจจะหนาวตายได้นะครับ
ใช่ฮะ
คุณ ตามมาเร็ว เฮ้ยตามมาเร็ว ตามมาเร็ว
อันนี้คืออะไรฮะ
คุณไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นนะไม่เห็น
เก้าอี้
ไหนเก้าอี้
เขาเอาไว้นั่ง เนี่ย เห็นปะ
นั่งผิดหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
นั่งผิดหรือเปล่าเนี่ย
วิธีที่ถูกต้องมันคืออย่างนี้
จริงเหรอ
คือเรามีโน้ตบุ๊กใช่ปะ
อือฮึ
เราก็มาวางแล้วเราก็พิมพ์ดีดอะไรอย่างนี้เห็นปะง่ายๆวิธีการใช้เก้าอี้ขั้นตอนของต่อตอร์ปิโด
อืม
เออแป๊บนึงนะเพื่อน ช่วยอะไรผมหน่อยได้ปะ
ช่วยอะไรฮะ เหน็บชาใช่ไหมฮะ คุณอยากว่าจะเหน็บชานิ้วผมก็ไปแล้วเนี่ย
เพื่อนๆ เราเจอตุ๊กตาหิมะแล้ว นี่ เมื่อกี้ผมเพิ่งปั้นเมื่อกี้เองเลยกับมือ
แต่แค่นี้ก็ร้อนแล้ว
เมื่อกี้อ่ะเราบ่นว่าร้อนใช่ปะ ตอนเนี้ยหนาวแล้วอ่ะ เฮ้ยไปเล่นสไลเดอร์ว่างแล้ว
Oh my God.
นี่เพื่อนๆ เราได้มาแล้ว น้ำในน้ำแข็ง คือตอนเนี้ย คือ ถ้าไม่ค่อยได้ยินเสียงผมนะ คือแบบ ปากชาแล้วอ่ะ
ไม่ได้ปากไม่ได้ชาหรอก
แล้วเราลองกินดูนะ มันก็สบายอ่ะ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรอ่ะ แต่มันเย็นน่ะ มันเย็นมาก เดี๋ยวผมชิมน้ำส้มนะ ก็น้ำส้มอ่ะ ใครที่ต้องการตามหา One Piece เย้เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับกับเมืองน้ำแข็งที่พัทยานะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากมาเล่นนะครับ ก็บึ่งรถมาได้เลยนะครับ ราคาตั๋วประมาณ สามร้อยห้าสิบบาทแต่เด็กผมจำไม่ได้แล้วว่ามัน เออเด็กประมาณสองร้อยใช่ไหม
สองประมาณสองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบเนี่ยแหละ
ใช่เด็กประมาณสองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบไม่รู้อ่ะแต่ผู้ใหญ่สามร้อยห้าสิบ แต่ว่าโอเคเดี๋ยวผมจะเขียนราคาไว้ใต้คลิปนี้นะเออตอนนี้คือปากชามากแล้วอ่ะสำหรับวันนี้ต่อตอปิโดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ตอนนี้คือแบบน้ำลายจะไหลแล้วอ่ะปากแดงมากเลยอ่ะขอตัวก่อน
Dormirse en la cama, darse prisa en tu alma.